เทคนิคการปลูกกล้วยหอมให้ได้ลูกใหญ่ผิวสวย ปลอดสารพิษโดยไม่ต้องใช้ปุ๋ยเร่งบำรุง ขณะที่การดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดจึงเป็นเรื่องสำคัญในการเรียนรู้ เพื่อเข้าใจในหลักของธรรมชาติ และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน
ตอนนี้
เศษใบเศษหญ้าแห้งเนาะ
ก่อนที่จะเอากล้วยมาลงเนี่ยนะ เราจะมาลองก้นหลุม
อ่า
ลอง
ก็เอาใบกล้วยเนี่ยก็ได้ใช่ไหมคะ
ใบกล้วยนี่แหละใบมันเนี่ยไม่ต้องไปเอาที่ไหน เนี่ย
อ๋อ
เราก็เครือเนี่ยมันจะออกทางนี้ ทางมาจากแม่มันจะไม่ออก
อืม
คือเราจะปลูกให้เครือมันลงไปทางไหนแล้วก็เอาโหนกมันไปทางโน้น เครือมันจะตกเป็นแถว
อืม
ทางนี้มันจะไม่ออกเครือ
อ่า
มันจะไปออกช่วงนี้
อ๋อ
มันก็จะเป็นแถวไปปีแรกนะ
อ่าอ่า
แต่ปีสองมันก็ออกก็เปะสะปะไป
อ๋อ
เสร็จแล้วก็จะลงหลุมอย่างเงี้ยเนี่ย
แล้วก็กลบเลย
แล้วก็เอาดินกบ อ่า ได้เลยครับ
อ๋อเดี๋ยวมันก็ย่อยสลายไปเองใช่ไหมคะ
มันย่อยสลายเอง ตอนนี้ก็
กลบดิน
ไปจอบเนี่ยกบปั๊บให้มันตั้งหลักอยู่ก็ เสร็จแล้วก็เนี่ย
เอาไม่เอาดินเก่า
ไม่ต้องดินเก่าไม่มีไม่มีปุ๋ย
นั่นเหรอ เอาเหรอ
เอาหน้าดินใหม่ ถ้าดินเก่าไปมันหมดยางหมดอะไรแล้ว พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ เหยียบ ให้มันทรงตัว
อ่า
นะเสร็จแล้วปั๊บ
แล้วแล้วช่วงแรกนี่ต้องดูแลยังไงบ้างลุง
คือหลังจากเจ็ดวันอย่าไปรดน้ำเลยนะ
อืมอืม
ถ้ารดน้ำเลยเข้าไส้มันจะเน่า
อืมอืมอืม
พวกนี้มันอ่อนแอ อ่าขั้นตอนนี้เสร็จแล้วก็จะเอาใบมันหมกกก จะเอาใบมันเนี่ยคุยมาเลย มาหมกกก
อยากให้
มีต้นมีอะไรที่เราฟันทิ้งอะไรเนี่ยเราก็
อืม
มาวาง มันมีประโยชน์หมดนะลูกดีกว่าปุ๋ยอีก เนี่ยอย่างเงี้ยเสร็จแล้ว ตอนนี้นับไปเลยจดไปเลยเนี่ย พอเดือนหลังได้เดือนมันก็จะโตขึ้นมาเยอะ หกเดือนก็จะเริ่มท้องเริ่มออกปี พอสักหกเดือนครึ่งเจ็ดเดือนกันเนี้ยปีออกมาแล้วก็มีลูกสองอาทิตย์มันก็จะมีลูกออกมา พอมันสุดหมดแล้วเราก็ดึงปีออก ดึงตีนเต่าออก
อืม
เนี่ยแค่นี้ไม่มีอะไรมาก
แล้วแล้วระหว่างระหว่างถึงเจ็ดเดือนเนี่ยต้องใส่ปุ๋ยหรืออะไรเพิ่มไหม
ไม่เคยใส่
ไม่เคยใส่เลย
ไม่ใส่ คือทำแบบพ่อหลวงนี่จริงไม่ใส่เอาใบไม้ใบอะไรเนี่ย
ก็ใช้ใช้ใบแล้วก็รดน้ำ
ใบไม้เนี่ย รดน้ำ
เพราะที่ที่ลุงบอกว่าหลังหลังจากปลูกเจ็ดวันไม่ต้องรดใช่ไหมคะแต่พอเลยไปแล้วนี่รดได้
ไม่ต้องรด ต้องรดละ
อ่า
เดือนหนึ่งให้ได้สักสี่ครั้ง อย่างอย่างไม่มีน้ำรดต้องเดือนละสี่ครั้ง
ลุงบุญธรรมอายุกว่า เจ็ดสิบ ปี ได้ทดลองปลูกกล้วยหอม ลงในพื้นที่ป่ารกร้างตามไหล่ถนนติดกับบ้านพักอาศัยของตน พื้นที่ตำบลบางม่วง อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งได้ปลูกกล้วยหอมมานานกว่า ห้า ปี เก็บขายได้อาทิตย์ละครั้งนับหมื่นบาท ซึ่งจะส่งให้แม่ค้าในตลาดปากน้ำโพหวีละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท ลุงบุญธรรมเล่าว่าจากความตั้งใจและความชอบในการปลูกกล้วยหอม ซึ่งรู้อยู่แล้วว่าดูแลยาก โดยเฉพาะช่วงที่มีอากาศแปรปรวน แต่ก็ไม่ได้มีความย่อท้อ ตนได้อาศัยน้ำเสียจากโรงงานเข้ามาปลูกกล้วย เนื่องจากได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง เมื่อนำน้ำมาลดต้นกล้วย ทำให้ต้นกล้วยมีความสวยงาม เนื่องจากมีธาตุอาหารตามธรรมชาติ ก่อนจะปลูกกล้วย ลุงจะเน้นระยะห่างในการปลูก และนำใบกล้วยที่แห้งกรอบมาวางรองพื้นที่หลุมกล้วย จากนั้นค่อยนำหน่อกล้วยลง และจะเว้นระยะไม่รดน้ำเป็นเวลา เจ็ด วัน เพื่อไม่ให้เกิดน้ำท่วมหน่อกล้วยที่ปลูกใหม่ เมื่อปลูกเสร็จแล้วก็จะนำเอาใบกล้วยมาปกคลุมหน้าดินเอาไว้บริเวณตามต้นกล้วย เพื่อง่ายต่อการให้น้ำ และจะช่วยให้เกิดความชุ่มชื้นกับหน้าดิน สามารถอยู่ได้หลายวันโดยไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆ เมื่อปลูกเสร็จแล้ว หก เดือนก็จะเริ่มให้ผลผลิต ซึ่งการดูแลจะต้องเอาใจใส่ในการรดน้ำเดือนละสี่ครั้ง จากนั้นก็ต้องคอยตัดใบกล้วยแก่ทิ้งบ่อยๆ เหลือไว้แค่เพียงเลี้ยงต้น เพื่อป้องกันแมลงและเพลี้ยเข้ามากัดกินใบ เมื่อกล้วยให้ผลผลิตได้สักระยะ ก็ต้องเอากระสอบปุ๋ยห่อหุ้มเครือกล้วยไว้ เพื่อป้องกันแมลงวันและศัตรูพืชตัวอื่น ซึ่งจะทำให้ต้นกล้วยมีผิวสวย ออกมาลูกโตสมบูรณ์และปลอดจากสารพิษ